ในเมืองซาเลมปี หนึ่งหกเก้าสอง เมื่อคำสารภาพไม่ใช่ทางรอด แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือของความอยุติธรรม ชายชราผู้หนึ่งเลือกจะเงียบ แม้มันจะแลกด้วยชีวิตก็ตาม เขาคือไจลส์ คอรี เจ้าสัวที่ดินวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ผู้ถูกกล่าวหาว่าร่วมใช้ศาสตร์มืดกับภรรยาของเขามาธาคอรี แต่ต่างจากใครหลายคน ไจลส์เลือกจะไม่สารภาพ เขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ และปฏิเสธจะยอมศิโรราบต่อศาลที่เขาเห็นว่าไร้ความยุติธรรม เพราะความปากแข็งทำให้เขาได้รับโทษด้วยการถูกนำหินมาทับบนร่างกาย ทีละก้อน แต่ตลอดเวลานั้นไจลส์ คอรีไม่เคยพูดคำว่าสารภาพออกมาจากปาก จนในที่สุดเขาก็สิ้นลมหายใจในวันที่สอง แต่ชื่อของเขากลับถูกจารึกไว้ในฐานะผู้ไม่ยอมจำนน ในบอร์ดเกม Salem หนึ่งหกเก้าสอง ไจลส์ คอรี มาพร้อมความสามารถที่สะท้อนถึงการอดทนเพื่อความจริง ความสามารถนี้ใช้งานได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งเกม เมื่อผู้เล่นจั่วได้การ์ดไต่สวนสองใบพร้อมกัน สามารถเลือกเปิดโชว์ให้ผู้เล่นทุกคนเห็น แล้วจะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบทันที แต่ถ้าไม่โชว์ ก็จะไม่ได้จั่วเพิ่ม อย่างไรก็ตาม ถ้าในสองใบนั้นมีการ์ดพยานหรือการ์ดหลักฐานอยู่ด้วย จะไม่สามารถจั่วเพิ่มได้ ไม่ว่าจะโชว์หรือไม่ก็ตาม มันคือความสามารถที่ท้าทาย เลือกเปิดเผย เพื่อแลกกับโอกาส หรือเก็บไว้เป็นความลับ แล้วเสี่ยงเสียจังหวะ และนี่คือไจลส์ คอรี แห่งเมืองซาเลม ชายผู้ไม่พูดคำสารภาพ แต่คำเงียบของเขากลับดังก้องมาจนถึงทุกวันนี้ บทบาทต่อไปจะเป็นใคร และพลังของเขาจะเปลี่ยนเกมได้อย่างไรกดติดตาม และพบกันในตอนต่อไปของ Salem หนึ่งหกเก้าสอง เพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นการต่อต้านที่ทรงพลังที่สุด